เล่าหุ้นนอก DBS Group Holdings Ltd กลุ่มสถาบันการเงินชั้นนำในเอเชีย สวัสดีครับ พบกับสองหมอขอลงทุนอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเล่าหุ้นที่ชื่อว่า DBS Group Holdings Ltd ซึ่งเป็นกลุ่มสถาบันทางการเงินชั้นนำในเอเชีย มีสำนักงานใหญ่และจดทะเบียนในสิงคโปร์ครับ เดี๋ยวเรามาดูอัตราส่วนทางการเงินเบื้องต้นของ dbs ดีกว่านะครับ พี อี ของเขาจะอยู่ที่ สิบจุดห้า นะครับ Price per book value จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง Dividend Yield จะอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี จะอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ เอ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง และ ดี อี Ratio จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางและก็กราฟแสดงรายได้และกำไรสุทธิของ DBS Group นะครับ ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสาม จะพบว่านะครับ รายได้รวมของ dbs เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา จากปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสาม เลย แม้ในช่วง สองพันยี่สิบ จะเกิดวิกฤต แต่ dbs เนี่ยยังสามารถรักษาระดับรายได้ให้อยู่ในระดับที่คงที่ได้ ในส่วนของกำไรสุทธิเนี่ยก็มีความผันผวนเล็กน้อยในช่วงปี สองพันยี่สิบ อันเนื่องมาจากผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ และก็หลังปี สองพันยี่สิบ เนี่ยกำไรสุทธิก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งกราฟนี้ก็จะสะท้อนถึงศักยภาพ dbs ในการรักษาความมั่นคงทางการเงิน และการเติบโตในตลาดที่มีการแข่งขันสูง จากกลยุทธ์การดำเนินงานของ dbs ที่เขาเน้นลงทุนในเทคโนโลยีดิจิทัล และให้บริการตอบสนองความต้องการของลูกค้าในยุคดิจิทัล นอกจากนี้นะครับ มีการปรับตัวของเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชีย หลังจากเกิดโควิด สิบเก้า ซึ่งช่วยสนับสนุนการเติบโตของกำไรสุทธิของเขาอีกด้วย นอกจากนี้ dbs เนี่ยได้มีการจัดหาสินเชื่อและบริหารความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ลดการสูญเสียหนี้ในช่วงวิกฤตได้ครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงลักษณะผลิตภัณฑ์และบริการของเขาดีกว่านะครับ dbs เนี่ยเขาให้บริการทางการเงินที่ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นการธนาคารเพื่อผู้บริโภค การเงินและการตลาด การจัดการสินทรัพย์ นายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ การระดมทุนตราสารทุน รวมไปถึงตราสารหนี้อีกด้วยครับ โดยผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของ dbs เนี่ยเขาได้ลงทุนในการยกระดับบริการธนาคารดิจิทัล และเปิดตัวโครงการที่มุ่งส่งเสริมทางธุรกรรมทางการเงินดิจิทัล รวมถึงความร่วมมือด้านเทคโนโลยีบล็อกเชน เพื่อทำธุรกรรมทางธนาคารที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยโปรเจกต์ล่าสุดได้มีการขยายการดำเนินงานในตลาดสำคัญในเอเชียเพื่อสร้างความแข็งแกร่งในฐานะสถาบันการเงินชั้นนำอีกด้วย แนวโน้มธุรกิจของเขาเนี่ยก็ยังมีการเติบโตค่อนข้างสูงไม่ว่าจะเป็นที่จีน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมไปถึงเอเชียใต้ พร้อมทั้งยกระดับบริการธนาคารดิจิทัลเพื่อปรับปรุงประสบการณ์ของลูกค้าและเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงความเสี่ยง ผมต้องบอกเพื่อนๆไปก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นการเล่าหุ้นแบบเพื่อนให้เพื่อนฟังเท่านั้นเองครับ ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือความผันผวนทางเศรษฐกิจนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชีย แน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของธนาคารแน่นอน ตัวต่อมาที่ต้องเฝ้าระวังคือการแข่งขันในอุตสาหกรรมการเงิน การแข่งขันที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเนื่องจากสถาบันการเงินอื่นและบริการฟินเทคเนี่ยอาจส่งผลกระทบต่อส่วนแบ่งการตลาดของ dbs ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆเราได้ในช่องทางต่างๆดังนี้ ขอบคุณครับ